ยิ้มนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าสถานที่กักตัวแล้วนะครับอย่างแรก
สวัสดีครับผมตอนนี้ก็
ครับ
มาส่งจักรีนะครับผมมาส่งจักรีนะครับ
มาพี่วิออสนะ
เอา พาจักรีมา
สวัสดีครับผม
นี่นะครับ
กักตัวนะครับผม
วีออส Channel ครับวีออส Channel
นี่นี่เห็นไหม
ผมได้สถานที่
มะม่วง
สถานที่กักตัวนะฮะกักตัว
กักตัวนะครับ
สิบสี่วันนะฮะ
ไม่
มาตรการโควิด สองพันสิบเก้า ฮะนี่ฮะเสบียงครับเสบียง
นี่นะครับ
อ่าก็มีมาม่าครับ
อ่า
มารีวิวสถาน
มะม่วงครับ
มีเสบียงมา
ที่กักตัวของเรา
สถานที่กักตัวของเราครับผมนะ
ด้วยนะครับ มีมาม่ามะม่วงนะครับมาอยู่ไม่รู้ว่าจะถึงสิบสี่วันไหมนะครับ
อยู่มะม่วงแม่ๆนะฮะ
เราก็จะมาหลบตรงป่าไผ่นะเรากลัวนะครับ
ดีนะฮะดีๆนะฮะดีๆนะฮะลองปลูกนะฮะหงายท้องก็ดีนะฮะ
ต้องบอกว่าเปรี้ยวมากนะครับ
โอ้ตายตายตาย
นี่นะครับสถานที่กักตัวนะครับ
ต้องขึ้นระวังครับ
นี่นะครับ
อ่าพี่ออส
ได้นะฮะตาม
<laughs> สถานที่กักตัวนะครับ
ได้ได้ที่นะฮะ
อยากกับเตียงไหมนะครับ เนี่ยมีที่
มีเตาปิ้งด้วยนะฮะ
เตาปิ้งครับอย่าหันหันตรงนั้นนะครับ ครับ โต๊ะแบงแล้วนะครับ
ก็เป็นทุ่งนานะครับนี่บรรยากาศ
ที่เมือง
ไม่มีลมนะครับบรรยากาศไม่มีลม
เพราะว่ามันเงียบอะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ใน
ส่วนตัวผมก็ยังไปกกอกไม่ได้นะครับเพราะว่า
เราก็
อาการผมก็เพิ่งดีเนาะกลัวว่ายังจะมีเชื้อไข้อยู่นะแต่ไม่ใช่โควิดนะครับ เป็นไข้ธรรมดานะครับผมกลัวว่ายังจะมีเชื้อไข้อยู่แล้วจะไป แพร่ระบาดอยู่ในกกอกเนาะในใน พี่ๆยูทูบเบอร์นะครับก็เลยยัง ไม่ได้ไปนับอีกวันหรือสองวันนะครับ ผมถึงจะไปนะครับ
นี่นะครับของชอบผมเลยคือมะม่วงเปรี้ยวนะมะม่วงมะม่วงป่า
โอ้โหพี่ชาญชัย
มะม่วงป่า อร่อย
เตานะเตาย่างฮะ
เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็จะไปบรรยากาศแล้วก็
ก็ คุยกันอยู่ครับน่าจะ พี่ชาญชัยก็ลงมาละ
ทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับ
นี่ก็เป็น บรรยากาศนะครับเนี่ย เอา เข้าทุ่งนาแล้ว
เราเราเอาเด็กมารวมกันไว้
โอ้ลมพัดเย็นมาเลยครับตอนนี้ ผมก็ไม่ได้เดินเข้าไปด้วยนะครับผมเนาะ ก็อยู่ห่างๆนะครับ ก็ที่ได้ยินเสียงเครื่องนะก็เป็นเสียง เครื่องสูบน้ำนะครับเนี่ยสูบน้ำจาก ห้วยเนาะขึ้นมา มาใส่ทุ่งนานะครับดูดูครับ จะเดินไปไหนเนาะนะ <laughs> ตอนนี้อากาศลมเริ่มมาแล้วครับเนี่ย เดินกลับมาแล้วครับ พี่ชันชัยก็ออกมาแล้วนะครับผม <laughs> น่าจะกลับแล้วนะครับมาขอบคุณที่รับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับบ๊ายบาย